โอ้
เป็นไง
ยอดอ่ะ
ลพบุรีอ่างทองชัยนาทสิงห์บุรีนี่นะครับบอกเลยว่าอุดมสมบูรณ์เพราะว่า
ใช่เป็นปลาพื้นเมือง
เจ้าพระยาใช่ปลาพื้นเมืองจุปากเลยบอกว่าไม่น่าเชื่อว่าจะได้กินในวันนี้
ปลาพื้นเมือง
ศึกเชฟสะท้านทุ่ง
วันนี้ มันต้องกระทับกระเฉง
กระฉับกระเฉง
กระทับกระเฉง
กระฉับครับกระฉับลงต่ำหน่อยนึงกูก็เจ็บคอโกะ
ก็ กระชับฉับไวกระฉับกระเฉงวันนี้เราอยู่กันทั้ง3ทีม
ใช่ใช่
สีแดงนะครับเป็นตัวแทนจากอำเภอบ้านหมี่สีน้ำเงินมาจากอำเภอ
ครับผม
เมือง
เมือง
เมียง นะฮะอำเภอเมียง
และสีเหลืองจากอำเภอท่าวุ้ง
มาจาก
ทั้งสามทีมสวัสดีครั
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บสวัสดีครับสวัสดีนะครับสวัสดีอีกครั้งครับ
ถามทั้งสีแดงก่อนดีกว่า
ได้
สีแดงสามสีแดงก่อน
หลังจากที่ออกอากาศไปเป็นแชมป์ระดับอำเภอแล้วคนแถวบ้านเป็นไงบ้างแม่
ฮะ
ถามแม่แหละ
แม่อยู่กับหนูปะเนี่ย
อยู่แม่อยู่
บอกเลยแม่หลังจากออกอากาศไปแล้วนะนี่แม่ต้องไปปรับปรุงฝีมือมาจะดีนะ สู้หรือเปล่านี่สู้หรือเปล่า
สู้ไหม
สู้นะอ่ะมาทีมสีน้ำเงินบ้างนะ
ครับ
สีน้ำเงิน
คุยกันไหมที่แล้วกลับไปเนี่ยมีวางแผนวางอะไรกันไหม
วางแผนครับ
เหรอครับ
คุยค่ะคุย
เรารู้จุดดีจุดเด่นของเราแล้วใช่ไหม
ก็ทราบอยู่
ก็จากที่กรรมการคอมเมนต์มาในเรื่องของการทำไอ้ที่ตอนนั้นดิบใช่ไหมล่ะเดี๋ยวนี้จะทำให้เละเลย
ก็พยายามที่จะปรับ
โอ้ย
นี่ พี่อยาก เอาเป็นว่าเราเดินทางสายกลางไหม เราไม่แบบว่าไม่ดิบไปไม่เละไปเอาแบบพอดีพอดีอะเนาะ
อย่าให้ถึงขนาดนั้นเลยนะพ่อนะ
นี่ถ้าจะถามสีน้ำเงินต้องมาถามพี่จิ๋มเล็กก่อน
จิ๋มเล็ก
นะ พี่จิ๋มเล็กผ่านเข้ามาได้แล้วนะฮะในรอบระดับจังหวัดรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีใจค่ะตื่นเต้นดีใจตื่นเต้นด้วยค่ะ
พี่เล็กครับ
พี่เล็กคุยได้นะ
พี่เล็กพูดได้นะ ฮัลโหลพี่เล็ก ถ้าพี่เล็กไม่กล้าพูด แม่คุยกับหนูสองคนว่าไงนะ
ดีใจจ้ะ
ดีใจนะ
ดีใจจะโอ้โหมากมายเลย
โอเคแม่บอกว่าดีใจ
และวัตถุดิบชั้นเยี่ยมประจำสัปดาห์นี้ก็คือ วัตถุดิบชั้นเยี่ยมของเรานะในวันนี้จะคืออะไร และวัตถุดิบชั้นเยี่ยมประจำสัปดาห์นี้ก็คือ ปลากดคัง
โอ้ ยอดอะ
ลพบุรีอ่างทองชัยนาทสิงห์บุรีนี่นะครับบอกเลยว่าอุดมสมบูรณ์เพราะว่า
ใช่เป็นปลาพื้นเมือง
เจ้าพระยาใช่ปลาพื้นเมืองจุปากเลยบอกว่าไม่น่าเชื่อว่าจะได้กินในวันนี้
ปลาพื้นเมือง
ไม่น่าเชื่อว่าจะได้กินแล้วที่สำคัญคือไซส์เนี่ย
ไซส์ใหญ่
ไซ เนี้ยไซเนี้ยไซเนี้ยไซเนี้ย
มันเที่ยวอะไรนักหนา พ่อครัวแม่ครัวตัวท็อปต่างลงประลองในศึกชิงชัยรังสรรค์อาหารหลากหลายวัตถุดิบมากมายเชิญมาชิมกันเปิดครัวจุดไฟตั้งเตารสชาติสุดว้าวอร่อยปังๆเพื่อชิงเมนูสุดดังในแมตช์แข่งขันศึกเชฟสถานทุ่ง